เริ่มครับ
นะครับกด off ค้างไว้ มันขึ้น turn off นะครับไฟทุกดวงจะดับไปแล้วก็ไปที่ตัวอีกตัวหนึ่ง
ครับ อ่าครับ
กด off เหมือนกัน
อ๋อนี่คือการปิด UPS นะครับ ถูกป่ะ
ใช่ครับปิดอินเวอร์เตอร์มันคู่ก่อน
มันก็จะบายพาสไปเป็น
บายพาสไปเสียบไฟกดก่อนนะครับแล้วก็เข้า
อ๋อครับครับ
enter นะครับ ไปที่
Enter ครับ
setting
ครับ
ครับ advanced นะครับมันขึ้น00แล้วกดเลื่อนมาตัวสุดท้าย
อ๋อ
นะครับกด enter จะกระพริบ enter อีกครั้งหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับก็เข้า220 กด
ครับ ครับ
enter อีกครั้งหนึ่งมันจะกระพริบแล้วก็เปลี่ยน230กด
อ่า
enter
ครับ
ครับแล้วกด ESC ออกมาหน้าจอปกติ แล้วก็มาปรับตัวนี้
อ๋ออ๋อ
เหมือนกัน กด enter
ครับ
นะครับแล้วก็ setting
ครับ
นะครับ advanced เลื่อนมาตัวสุดท้ายกด
ครับ
enter ให้มันกระพริบ enter อีกทีหนึ่งเข้า220กดให้กระพริบก่อน
ครับ
เลื่อน230 enter
ครับ
ครับกด ESC มาหน้าจอปกติ นะครับแล้วก็กด on มันจะขึ้น turn on turn on
อ๋อครับ
รอแป๊บหนึ่ง มันจะตัดเข้าไฟเขียวนะครับแล้วก็ไปกด on
เวลาทำนี่ต้องทำจากตัวที่หนึ่งก่อนหรือเปล่าหรือว่าทำตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้ครับไม่จำเป็น
อ๋อ อ่า อ่าครับครับ
ตัวนี้ เรากด on โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็น input output 230ละ
โอเคครับครับ